อากาศธาตุเนี่ยนะมันไม่ใช่แอร์ แอร์ที่แปลว่าอากาศมันไม่ใช่ก๊าซนะเป็น เป็นโมเลกุลที่มันอยู่ห่างๆกันแล้วก็มันเคลื่อนไหวไปมาได้นะที่เราอัดเข้าไปในลูกโป่งอัดหรือเป็นลมที่มันเคลื่อนไหวนี่ไม่ใช่นะครับ อากาศธาตุเนี่ยมันคือช่องว่าง มันคือช่องว่าง มันคือรอยต่อมันคือโพรงครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่จำนวนมากลองมาดูกันครับว่ามันมีตรงไหนบ้างอะไรที่เราเรียกว่าอากาศธาตุบ้างอากาศธาตุหรือปริเฉทรูปหรือภาษาฝรั่งที่เราใช้ว่า space หรือ emptiness เนี่ยก็จะบอกว่ามีทั้งที่ขนาดใหญ่มองเห็นด้วยตาเปล่าแล้วก็ขนาดเล็กมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าก็ได้นะครับเช่นช่องว่างระหว่างเซลล์ช่องว่างระหว่างอวัยวะต่างๆทวารทั้งเก้าทั้งสิบนะทวารทั้งเก้าทั้งสิบก็คือเป็นช่องที่มันเปิดจากร่างกายออกไปสู่ภายนอกโพรงต่างๆในกระดูกว่างระหว่างอวัยวะช่องเยื่อหุ้มปอดช่องเยื่อหุ้มหัวใจช่องท้องช่องว่างในอวัยวะท่อกวง Hollow Viscus การแพทย์แผนไทยเราจะเรียกว่าสโลตะทางเดินอาหารทางเดินหายใจเส้นเลือดหรือหลอดน้ำเหลืองช่องว่างระหว่างเซลล์รูเปิดของต่อมน้ำนมโพรงมดลูกโพรงท่อนำไข่ถ้าเป็นโพรงเป็นช่องว่างเมื่อไหร่ครับถือว่าเป็นอากาศธาตุทั้งหมดกลุ่มของอากาศธาตุเลยไม่มีใครจำแนกจำนวนไว้ สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทยและสมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับพบกันเป็นประจำทุกวัน คลิปนี้มาว่ากันต่อครับว่าด้วยเรื่องของอากาศธาตุนะอากาศธาตุแหมคิดว่าแหมพูด คลิปเดียวคงจะจบนะอากาศธาตุดูเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่พอยกตัวอย่างให้เห็นนะครับให้เห็นเชื่อมโยงไปถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันก็จะทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนึกภาพออกได้มากขึ้นหรือ น้องๆนักเรียนนักศึกษาทางการแพทย์แผนไทยก็จะเอาไปใช้ประโยชน์เอาไปประยุกต์ใช้ประโยชน์ในการตรวจวิเคราะห์โรคตรวจวิเคราะห์สภาพร่างกายผู้ป่วยที่ผิดปกติได้นะครับ ซึ่งอากาศธาตุเนี่ยในคลิปที่แล้วเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังแล้วว่าอากาศธาตุเนี่ยมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันใช่ไหมครับแต่ละกลุ่มก็จะมีความลักษณะที่แตกต่างกันไปอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกันไปมีตั้งแต่ขนาดใหญ่เห็นด้วยตาเปล่าและมีขนาดเล็กมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะฮะซึ่งก็คือช่องว่างระหว่างเซลล์ซึ่งผมก็ได้พูดให้ฟังในคลิปที่แล้วแล้วนะครับว่ามันมีลักษณะที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับเราจะได้นึกภาพออกแล้วก็มันมีเยอะจนเราไม่รู้มันมีเท่าไหร่อย่างว่านะเขาก็เลยไม่นับรวมเป็นจำนวนเหมือนกับธาตุดินมียี่สิบธาตุน้ำมีสิบสองธาตุลมมีหกธาตุไฟมีสี่เขาก็จะไม่นับแบบนั้นละนะเขาถือว่าเป็นกลุ่มของอากาศธาตุเลยนะและอากาศธาตุก็คือเป็นโพรงเป็นรอยต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมันเองอาจจะไม่ได้กำเริบหย่อนพิการเองหรอกครับแต่มันจะอาศัยการกระทบกระทั่งจากธาตุอื่นๆซึ่งมันอยู่ใกล้ชิดนั่นแหละมากระทบมัน แล้วก็ทำให้มันเกิดความผิดปกติ สื่อไปในทางการกำเริบหรือหย่อนหรือพิการนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าการกำเริบการหย่อนการพิการของ อากาศธาตุเนี่ยมันจะแสดงออกมาให้เห็นอย่างไรได้บ้างนะครับมาติดตามชมกันครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยได้พูดถึงกันก็คือว่าปกติเนี่ยอากาศธาตุมันมีความปกติของเขาอยู่คือเป็นโพรงเป็นช่อง ถ้าเมื่อไหร่มันผิดปกติโพรงหรือช่องมันเปลี่ยนไปอันนั้นเกิดความผิดปกตินะหรือการเสียสมดุลเขาเรียกว่าอากาศธาตุวิปลาสนะอากาศธาตุวิปลาสคือ abnormal emptiness abnormal space ใช่ไหมฮะอากาศธาตุที่ผิดปกติถ้าเทียบกับธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมันก็มีสิ่งที่จะบ่งบอกความผิดปกติให้แพทย์หรือให้เราสามารถวินิจฉัยได้ว่ามันเกิดจากความผิดปกตินั้นมันเกิดจากการกำเริบ หย่อนหรือพิการ การกำเริบของทุกอย่างเมื่อมันกำเริบคือมันมีคุณสมบัติของธาตุนั้นมากเกินไป เมื่อมันหย่อนคือมันมีคุณสมบัติของธาตุนั้นน้อยเกินไป เมื่อมันพิการมันเสียคุณสมบัติของธาตุนั้นไปนี่คือหลักคิดง่ายๆครับที่อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหรือแม้แม้แต่ทางแพทย์แผนไทยลูกศิษย์นักเรียนแพทย์แผนไทยนักศึกษาแพทย์แผนไทยก็จะได้สามารถใช้ในการวิเคราะห์ได้ทีนี้เราก็จะบอกได้เลยใช่ครับว่าเมื่ออากาศธาตุกำเริบ หย่อนพิการมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าอากาศธาตุกำเริบมันจะแสดงความเป็นอากาศธาตุมากขึ้นนั่นหมายความว่ามันมีความเป็นช่องมากขึ้น เป็นช่องมากขึ้นกว้างขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่มันมีช่องมากขึ้นกว้างขึ้นมันจะเกิดการกำเริบเช่นกรณีที่มีลมรั่วในปอดแล้วมันมาคั่งอยู่ระหว่างเยื่อหุ้มปอด ชั้นนอกกับชั้นในเขาเรียกว่าภาษาแพทย์แผนปัจจุบันก็เรียกว่ามีลมรั่วในปอดหรือ pneumothorax เห็นไหมอย่างนี้ก็ทำให้คนไข้หอบเหนื่อยหายใจแน่นอึดอัดหายใจไม่ดีต้องการรักษาทางแผนปัจจุบันก็ต้องไปเจาะดูดเอาเจ้าตัว ลมหรือก๊าซนี่ออกเพราะมันทำให้ช่องว่างมันใหญ่ขึ้นมันก็ไปเบียดปอดอย่างเงี้ยครับทำให้ปอดขยายตัวไม่ดีอันนี้ก็ยกตัวอย่างว่ามันมีความกำเริบนะโพรงจมูกกว้างขึ้นนะหรือกรณีที่เส้นเลือดปกติเส้นเลือดมันจุอยู่จุเลือดได้ประมาณห้าลิตรใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันมีเหตุปัจจัยที่ไปทำให้เส้นเลือดมันขยายตัวผิดปกติ นะจากปริมาตรมันมีเท่า เท่าหนึ่งมันขยายไปอีกเท่าหนึ่งเป็นสองเท่าเลือดที่มีก็ไม่สามารถเติมได้เต็มช่องของเส้นเลือดอันนี้ก็จะเกิดภาวะช็อกหรือภาวะระบบไหลเวียนเลือดล้มเหลวได้อันนี้ก็คือการ กำเริบของอากาศธาตุที่เป็น ท่อกรวงหรือสโลตะก็คือเส้นเลือดซึ่งมันจะเจอในกรณีที่มันเกิดภาวะการติดเชื้อในกระแสเลือดและทำให้เกิดภาวะ ช็อกจากการติดเชื้อที่เรียกว่า septic shock นะครับหรือกรณีที่ เกิดการแพ้รุนแรง การแพ้รุนแรง แล้วทำให้เกิดการขยายตัวของเส้นเลือดผิดปกติ ที่เรียกว่า anaphylactic shock อย่างนี้ครับ หรือกรณีที่มันดันไปเกิดการกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัตินะทำให้การควบคุมกำกับการหดคลายตัวของเส้นเลือดผิดปกติ แล้วก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า neurogenic shock นะ neurogenic shock เนี่ยก็ทำให้เกิดภาวะผิดปกติ อันนี้คือตัวอย่างของการที่มันมี อากาศธาตุที่ใดที่หนึ่งเกิดการกำเริบนะเกิดการกำเริบขึ้นนะครับ หรือในกรณีที่อากาศธาตุหย่อนก็มันก็เสีย คุณสมบัติความเป็นอากาศธาตุก็คือมันเสียคุณสมบัติความเป็นช่องว่างไงช่องว่างมันก็แคบลง ช่องว่างมันก็เล็กลง เช่น กรณีที่คนไข้เป็นหอบหืด คนไข้เป็นหอบหืดเนี่ยเกิดการ กระตุ้นทำให้หลอดลมเกิดการหดเกร็งทำให้รูท่อลมมันเล็กลง การหายใจเข้าหายใจออกก็เกิดการหายใจเข้าออกลำบากให้เกิดการภาวะหอบหอบเหนื่อยขึ้นมานะครับ ในกรณีนี้และเวลาหายใจ ออกซึ่งมันมันไม่มีแรงช่วยเท่าไหร่เนี่ยมันต้องดันให้ผ่านท่อเล็กๆ ซึ่งพอหลอดลมมันความเป็นอากาศธาตุคือช่องว่างมันลดลงไงมันก็หายใจมันก็จะเหมือนการเป่านกหวีดอะลมผ่าน ท่อเล็กลงก็อาจจะยินเสียงวีดวีดวีดนะที่แพทย์แผนปัจจุบันเขาเรียกว่าวิซี่นะครับนะแต่ถ้าเป็นมากนะหายใจเข้าซึ่งมีแรงดูดเข้าไปเนี่ยหายใจเข้าก็มีเสียงวีดหายใจออกก็มีเสียงวีดเนี่ยแสดงว่าอากาศธาตุหรือหลอดลมมันตีบแคบมากละอันนี้ก็จะเป็นอันตรายมาก อันนี้คือตัวอย่างของการหย่อนของอากาศธาตุ ทีนี้กรณีที่เกิดการพิการของอากาศธาตุคืออะไร เกิดการพิการของอากาศธาตุก็คือมันมีอะไรบางอย่างไปทำให้ความเป็น อากาศธาตุมันเสียไป เช่น กรณีลำไส้ใหญ่ ปกติมันก็จะเป็นโพรงนะมีท่อโพรงอากาศธาตุแต่ถ้าเกิดมันเกิดก้อนเนื้อ ก้อนเนื้องอก หรือก้อนเนื้อมะเร็งในลำไส้ใหญ่ขึ้นมา มันก็จะโตเบียดเข้ามาใน ลำไส้นะโตเบียดเข้ามาในลำไส้ ก็ทำให้โพรงมันเล็กลง แต่มันไม่ได้เล็กลงเพราะมันหด แต่มันเล็กลงเพราะมันมีของอย่างอื่น เติมเข้าไป อันนี้เขาเรียกว่า อากาศธาตุพิการ หรือกรณีที่ทวารหนัก นะช่องทวารหนัก หรือทวารหนักเองเกิดการโป่งพองของเส้นเลือด ที่ทวารหนักทำให้เกิดริดสีดวงทวาร มันก็ไปเบียดเอาช่อง ช่องทวารหนักนะฮะ อันนี้ก็เกิดการพิการของอากาศธาตุได้นะกรณีท่อกวงแล้วมันมีบางอื่นบางอย่างผิดปกติไป เช่น กรณีจมูกนะฮะ เยื่อจมูก เยื่อจมูก บวม เยื่อจมูกบวม นะบวมปุ๊บทำให้รูจมูกมันก็ แคบลงเราทำให้เราเกิดความรู้สึกคัดจมูกเห็นไหมคัดจมูกอันนี้ก็คืออากาศธาตุหย่อนละเพราะรูมันเล็กลงแต่ถ้าเกิดมันมีโพลิปมันมีก้อนเนื้องอกอยู่ในจมูกนะมันก็ทำให้เล็กลงเหมือนกันนะแต่มันมีของที่ผิดปกติไปอยู่อันนี้จะเรียกว่าอากาศธาตุพิการ กรณีไซนัสนะไซนัสอักเสบนะถ้าเกิดมันมีหนองในไซนัส มีของเหลวมีน้ำมูกมีเสมหะมีหนองในไซนัสอันนี้ก็เกิดการพิการของอากาศธาตุได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ทำให้ ท่านผู้ชมผู้ฟังพอเห็นภาพนะครับว่าการกำเริบหย่อนพิการของอากาศธาตุก็ทำให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาได้ก็มีความสำคัญแต่ส่วนใหญ่แล้วมันไม่เกิดด้วยตัวมันเองมันจะถูกกระทบจากความผิดปกติของธาตุอื่น ของธาตุอื่นแล้วมากระทบมันทำให้ตัวมันนะพลอยกำเริบหรือหย่อนหรือพิการไปด้วยแล้วก็เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอากาศธาตุที่ผิดปกติกำเริบหย่อนพิการ เป็นไงบ้างครับอากาศธาตุเนี่ยเรื่องดูเหมือนธรรมดาอากาศไม่ใช่ก๊าซไม่ใช่แอร์นะไม่ใช่ก๊าซไม่ใช่แอร์แต่เป็นโพรงเป็นช่องว่างถ้ามีความเป็นโพรงมากขึ้นก็คือมีความเป็นอากาศธาตุมากขึ้นมันก็กำเริบ ถ้ามีความเป็นโพรงน้อยลงมีความเป็นอากาศธาตุเป็นช่องว่างน้อยลงมันก็หย่อนนะฮะแล้วก็ถ้ามันมีบางสิ่งบางอย่างไปทำให้มัน เล็กลง แคบลงหรือพื้นที่มันเสียไปลักษณะมันเสียไปเราก็เรียกว่าอากาศธาตุพิการอย่างที่ผมได้เล่ามาให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ฟังมานะครับซึ่งก็จะทำให้มีความเข้าใจในเรื่องของอากาศธาตุมากขึ้นนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังของคนที่รักและใส่ใจในเรื่องของสุขภาพแล้วมีความสนใจในทางการแพทย์แผนไทยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ